มั่นใจ ปกป้อง ปลอดภัย ให้ข้อมูลกับคุณมาดี ข้อมูลสถิติถือเป็นต้นน้ำแห่งองค์ความรู้ ข้อมูลพื้นฐานที่ภาครัฐได้ดำเนินการจัดเก็บและรวบรวมจากทุกภาคส่วน รวมถึงประชาชนทั่วไปนั้น เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการนำมาวิเคราะห์ วางแผน และกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศ สำนักงานสถิติแห่งชาติในฐานะหน่วยงานหลักผู้รับผิดชอบ จึงได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลสำคัญ ผ่านการสำมะโนและสำรวจต่างๆ อย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจมีคำถามว่า ข้อมูลส่วนตัวที่ถูกจัดเก็บไปนั้น จะเกิดผลกระทบกับผู้ให้ข้อมูลหรือไม่ อย่างไร สำนักงานสถิติแห่งชาติจึงขอย้ำให้มั่นใจว่า เรามีความเชี่ยวชาญด้านสถิติ ทั้งการผลิตและจัดเก็บข้อมูล เรามีบุคลากรที่มีความเป็นมืออาชีพ ทีมเจ้าหน้าที่คุณมาดีทุกคน พร้อมปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระราชบัญญัติสถิติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และข้อมูลการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างเคร่งครัด โดยมีหลักการสำคัญคือ ห้ามนำข้อมูลไปเปิดเผยกับบุคคลอื่นซึ่งไม่มีหน้าที่ ห้ามนำข้อมูลไปใช้ในกิจการอื่น นอกเหนือจากการทำสถิติ วิเคราะห์ หรือวิจัย ในกรณีเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคล ต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูล และไม่ระบุหรือเปิดเผยถึงเจ้าของข้อมูล นั่นหมายความว่าข้อมูลของทุกคนจะได้รับการปกป้องให้ปลอดภัย ไม่มีรั่วไหล และไม่โยงใยเรื่องภาษีอย่างแน่นอน การให้ข้อมูลถือเป็นหนึ่งในหน้าที่ของพลเมืองที่ดี จึงขอความร่วมมือทุกท่านให้ข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นจริง เพื่อให้สำนักงานสถิติแห่งชาติเก็บรวบรวมประมวลผล จัดทำเป็นฐานข้อมูลสำคัญ เพื่อนำไปใช้ในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศอย่างทั่วถึงและยั่งยืน มาร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติกันนะครับ